เปิดชื่อเล่นที่มาของพี่จีซู ชื่อนี้นี่แหละค่ะที่น้องลิซ่าเรียกพี่ซูแล้วเธอก็ชอบ อัปเดตภาพสวยๆจาก Flower House Event ที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้ ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้นะคะ สวยจริงสวยจังค่ะ สวยทุกมุมกันเลยทีเดียว และในวันที่เริ่มต้นเดือนแบบนี้ค่ะ พี่จีซูก็มีการมาทักทาย Blink ใน Weverse ด้วยเหมือนกัน มีคนค่ะถามเธอว่าพี่ซูเนี่ยชอบเพลงไหนมากกว่ากันนะคะ ระหว่าง All Eyes on Me กับเพลง Flower ในอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของเธอ ซึ่งพี่จีซูค่ะก็บอกว่าชอบทั้งสองเพลงนั่นแหละค่ะ ถึงขนาดว่าอยากจะปล่อยทั้งสองเพลงนะ เป็นเพลง title track นะ พร้อมกันกันเลยทีเดียวนะคะ หรือไม่ก็เก็บเอาไว้เพลงหนึ่งเอาไปซ่อนเอาไว้ก่อน แล้วค่อยเอามาปล่อยทีหลัง แต่ว่ามันก็อยากจะให้ Blink ได้ฟังค่ะ ก็เลยจัดมาทั้งสองเพลงพร้อมกันอย่างที่เห็น ส่วนอีกคนนึงค่ะก็ถามว่าซุงงี้เนี่ยเป็นชื่อเล่นที่ชอบเหรอคะ พี่จีซูค่ะก็เลยเล่าว่าตอนที่ฉันยังเป็นเด็กค่ะ พี่สาวก็เคยเรียกชื่อนี้ก็คือเคยเรียกว่าซุงงี้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าน้องลิซ่าไปได้ยิน แล้วเธอก็มาเรียกว่าซุงงี้ตามด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นค่ะฉันก็เลยชอบมัน มันฟังเหมือนกับ baby ของน้องลิงค่ะ มันก็เลยดูน่ารัก คือคำว่าลิงในภาษาเกาหลีออกเสียงว่าวอนซุงงี้นะคะ เสียงซุงงี้ค่ะ มันก็เลยไปคล้ายกับคำคำนี้ พี่ซูเธอก็เลยน่าจะหมายถึงว่าพอถูกเรียกว่าลูกลิง baby แบบนี้ เธอก็เลยชอบค่ะ แหมก็น่ารักกันจริงๆนะคะ พี่ซูกับเต้าเล็กเนี่ยมีชื่อเรียกแบบว่าติดปากแบบนี้กันด้วยเหรอคะเนี่ย ก็เพิ่งจะทราบค่ะ ส่วนยอดวิวนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกอย่างไม่เป็นทางการนะคะสำหรับ YouTube ตอนนี้ก็ทะลุไป สี่สิบ ล้านวิวแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชม ปังไม่ไหวจริงๆนะคะ ยอด YouTube ก็ดีค่ะ ยอดใน iTunes นะคะ ที่อเมริกาก็ number one เป็นศิลปินเดี่ยว K-pop หญิงที่เร็วที่สุดที่ขึ้นอันดับหนึ่งบน iTunes นะคะของอเมริกา แล้วก็อีกกว่า ห้าสิบเจ็ด ประเทศค่ะ ก็ขึ้นอันดับหนึ่งด้วยเหมือนกัน ท่ามกลางคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะที่ดีค่ะ เพลงนี้นี่มีกระแสตอบรับที่ดีมากๆในทุกๆประเทศนะคะ ส่วนในประเทศตัวเองอย่างเกาหลีค่ะ ก็เปิดตัวเพลงนี้ขึ้นอันดับหนึ่งใน Naver Vibe แล้วก็ไต่ขึ้นสู่อันดับสูงสุดของชาร์ตแบบเรียลไทม์ทั้งใน Melon Genie แล้วก็ Bugs กลายเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มีผู้ฟังไม่ซ้ำกันนะคะมากที่สุดค่ะใน Melon ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของปีนี้อีกต่างหาก ภูมิใจในคนสวยจริงๆเลยนะคะ โซโล่เดี่ยวค่ะ ประสบความสำเร็จมากๆ เดี๋ยววันนี้เห็นว่าจะมีการจัดงาน fansign ด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็มารอติดตามกันค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะมีการถ่ายทอดสดด้วยหรือเปล่า ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีภาพยังไงแล้วแอดจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า